สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นั้นอาจจะมีความหวานตลบอบอวนอะไรบางอย่างอยู่ในคลิปก็เป็นได้ถึงจะไม่ใช่วันวาเลนไทน์ก็ตามนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> เอาเป็นว่าข่าวเมื่อวานที่มีเพื่อนๆคนนึงมาบอกแอดนั้นก็คือน้องลิซ่ากับแต่ FA อะไรอย่างเงี้ยทุกคน มีสื่อใหญ่ของญี่ปุ่นนะจ๊ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสื่ออะไร เพราะแอดเนี่ยไปฟังมาจากช่องของสื่อในประเทศไทยที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้า ล้านคน เขาก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่า ภาพที่เห็นนั้นไม่ใช่ภาพตัดต่อเป็นใดๆนะจ๊ะ เป็นภาพจริงนั่นเองนะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นคือภาพจริงล้วนๆจ้าอ่าแต่เราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย แอดเขาบอกได้แค่ว่ากัลยาณมิตรที่ดีคู่นี้นั้นเขาก็ไปเดินกันนั่นแหละประมาณนั้นแหละเดินในญี่ปุ่นไปเจอกัน ก็มีหลักฐานยืนยันผ่านวิดีโอตัวนี้นะจ๊ะที่ก็มีการจับสังเกต ซึ่งก็แน่นอนว่ากระเป๋าหนึ่งเสื้อหนึ่งอะไรหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะก็เดินกันอย่างแบบสุภาพ แล้วก็มีความทิ้งระยะห่างในบางช่วงก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากนะเพื่อนๆนะแหมดูแล้วก็แบบว่าเอ็นดูเอ็นดูไม่ไหวจริงๆนะจ๊ะคู่นี้ <laughs> โอ๊ยตายแล้วแอดนี่ฟินไม่ไหวแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแต่ก็ไม่ขอฟันธงเนาะเอาเป็นว่าเราก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนที่คบหาดูใจดูนิสัยอะไรกันก็ว่าไปนะจ๊ะยังไม่ถึงกับสถานะมากกว่านี้นะ ตอนนี้ก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อไปในชีวิตนั่นเองนะจ๊ะแต่ไม่มีใครสนิทกว่านี้เท่านั้นเอง <laughs> อ่ะแต่ก็ในฐานะที่แอดก็เป็นหนึ่งในสื่อเนาะก็พูดได้ประมาณนึงแหละว่าอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่าก็มีอีกข่าวหนึ่งจากสำนักกรุงเทพธุรกิจจ้าเขาออกมารายงานอะไรบางอย่างที่แบบเติบโตไปพร้อมกันทั้งสองฝ่ายจริงๆ เพราะว่ามีรายงานออกมาว่าเพราะเฟเดริกอาร์โนของเราอายุ ยี่สิบเก้า ปีในปัจจุบันเนี่ยแล้วแถมยังดำรงตำแหน่งเป็น แอล วี เอ็ม เอช Watches หรือดูแลธุรกิจแบรนด์นาฬิกาในเครือ แอล วี เอ็ม เอช อาทิ แท็ก ฮอยเออร์ ซึ่งเฟเดริกยังเป็นเพื่อนสนิทกับลิซ่า blackpink เขาเขียนนะจ๊ะอย่างนี้นะอ่ะสถานะปัจจุบันเนี่ยก็ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของ แอล วี เอ็ม เอช อย่างเป็นทางการเรียบร้อยพร้อมกับพี่ชายอเล็กซานเดอร์อาร์โนในวัย สามสิบเอ็ด ปี ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะจ๊ะ โดยที่ประชุมผู้ถือหุ้นบริษัทหลุยส์วิตตองโมเอเฮเนซี่หรือตัวย่อจาก แอล วี เอ็ม เอช อาณาจักรแบรนด์แฟชั่นและสินค้าหรูที่ใหญ่ที่สุดในโลกของมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งเบอร์นาร์ดอาร์โนก็ไฟเขียวเห็นชอบการเสนอชื่อลูกชายสองคนของอาร์โนให้นั่งเป็นกรรมการบริษัทในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นั่นเองจ้า ก็ยินดีด้วยกับตาเฟรดแล้วก็คุณพี่ของตาเฟรดด้วยนั่นเองนะเพื่อนนะก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นก็เลื่อนขั้นเป็น ซี อี โอ ของบริษัทตัวเองไปล่าสุดนะจ๊ะแหม อะไรมันจะสมน้ำสมเนื้อกันแบบนี้ แถมความเก่งความสตาร์ดังของโลกใบนี้ของน้องลิซ่าตอนนี้ก็ ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าดังไประดับโลกแบบผุแตกไปยิ่งกว่าเดิมแล้วตอนนี้แล้วก็เตรียมตัวที่จะมากกว่านี้มากกว่านี้ในอนาคตนะจ๊ะอ๋อนั่งแท่นมาดามละหนึ่ง อะนะ ส่วนอีกสถิติหนึ่งที่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปเดินเล่นที่ coachella ในฐานะแขกรับเชิญหรือคนดูเท่านั้นนะจ๊ะ ก็คือไม่ได้อยู่ในฐานะศิลปินในครั้งนี้ก็คือเป็นผู้ชมจริงๆนะเพื่อนๆไปเดินเล่นมากอะไรเงี้ย แต่สถิตินั้นสวนทางกับสถานะมากๆ เพราะว่าดันถูกกล่าวถึงมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งแซงอาทิสและเลเซเลฟิมแม้ว่าจะเป็นเพียงผู้เข้าร่วมไม่ใช่นักแสดงก็ตามจ้านอกจากนี้นั้นยังพาบริษัทตัวเองอย่าง Round แล้วก็ อาร์ ซี เอ Records เนี่ยตามมาติดๆกันเลยนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าทั้งหมด อะไรที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าเต็มตัวนะจ๊ะที่จะมีชื่อเสียงหรืออะไรทุกอย่างจริงๆเพื่อนๆ บะจ้างอะไรก็ว่าไปสถิติไม่เคยจกตาใครทั้งนั้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะแล้วก็มีอีกวิดีโออีกสองตัวที่ตามมาติดๆที่มีความน่ารักมาฝากเพิ่มเติมกันด้วยก็คือคุณทราย ซี อี โอ ของมาดามฟินนะจ๊ะก็มีการซื้อลาบูบูตามน้องลิซ่ามีเขาพูดกันในคลิปเองเลยนะว่าน้องลิซ่าจะถือจะหยิบอะไรก็ซื้อตามจากก่อนหน้านี้ซิลีนเนี่ยน้องลิซ่าถือเขาก็ซื้อตามนั่นเองนะจ๊ะพอมาตอนนี้น้องลิซ่าถือลาบูบูนิดนึงก็ต้องซื้อตามกันจ้ะเดี๋ยวตกเทรนด์อะไรก็ว่าไป
ไม่ได้แบบโหดมากอะ ลิซ่าไป Celine ไซก็ไป Celine Celine ทุกรุ่นไปมี ตอนนี้ลิซ่ามา Pop Mart ไซก็ไปเช่นกันค่ะ อ๋อไปลาบูบูใช่ไหมอ่าไซก็ไปเช่นกัน เดี๋ยวจะเปิดห้องลาบูบูให้ดูจังเลยว่าสภาพห้องเราอะ
ส่วนวิดีโออีกตัวหนึ่งนะจ๊ะก็เป็นในส่วนของคุณแม่จิตทิพย์และเพื่อนๆของน้องลิซ่าที่กำแพงท่าแพนั่นเองนะเพื่อนก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันไปแบบน่ารักน่าชังเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าไม่รู้จะเอามาลงตรงไหนของข่าวดีก็เลยหยิบยกมาลงให้ดูกันแบบวันนี้นั่นเองนะจ๊ะก็น่ารักกันไปนะเพื่อนนะแม่เล่นอะไรก็ไม่เล่นไปเล่นกับนกพิราบเป็นฝูงที่แบบสวยสดงดงามครีเอทีฟไปอีกน้องลิซ่าคือแบบหุ่นดีมากๆเดินเป็นนางแบบแล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะถามเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเดินแบบเป๊ะขนาดนี้ได้ไหมอ่ะก็เดินเป๊ะกันไปน้องลิซ่าคงมีการแบบว่า train มาอย่างดี <laughs> อ่ะน่ารักน่ารักกันนะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า